พรปาท่องโกพร้อมครอบครัว
วันนี้มาทำบุญวัดโพชัยนะคะ เมื่อเช้าไปวัดป่าสุทธาวาสนะคะ
อุทิศให้คุณพ่อสมพรสาธุ
มาร่วมบุญร่วมกันนะคะ
สาธุสาธุ
อันนี้มาทำบุญที่วัดโพชัย บาลี ในวัดที่สองนะพ่อเนาะ ที่สอง เครื่อง ข้าวประดับดินที่วัดโพชัยทำดีมากเลยนะคะ ญาติโยมทั้งหลายก็จะพากัน เอารูปญาตินะคะ วันนี้ทำบุญเอาความกับ เอฟ ซี ไม่ใช่เอาเอาเอา อยากแล้วขออนุญาตทานอีก
ครับเป็นข้าวครับอยู่ใกล้
เพิ่มเพิ่ม
ครับจะได้
กองจันดีนายพดุงศักดิ์กองจันดีนายทวีนายทวีวงอารีสาธุ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ข้าพเจ้า นางนิตยาเชื้อคำเพ็งนางขึ้นมาข้างบนก็ได้
หัวหน้า
เก่งนั่งบ่ได้นะแบบนี้
เป็น เจ้าค่ะ
เออเออครับเออแม่ผม พอนั่งรถพอถ้านั่งถ้านั่งได้นะนั่งเลยนั่งนั่งเลย
นั่งคัตมาธิจะสะดวก
ถ้าถ้านั่งได้นะนั่งเลย
นั่ง
เป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะนั่งวันนี้มันจะสบาย
จะปวดหลังมันมันสบายเลยแต่มัน
ทางนี้มันย้อนแสงไม่สวย มันต้องหันมาทางเนี่ยทางนี้มันจะสดใส
เล็กน้อยอยู่ข้างหลัง อันนี้ อันนี้เขา หนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้า โอ้ ได้เลย หนึ่งสี่ โอ้
วันนี้เพิ่นก็สิเป็นว่า
ลูกขออันหนึ่งลูก
ชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เราอุทิศให้ พอเรายกข้าวแล้วเราก็
ครับขอบคุณครับ
เอา มาให้หลวงพ่อแล้วเราก็เดินลงไปสวดกัน ย่างเข้ามานี่แล้วออกจากที่ย่างเข้ามานี่แล้วออกจากที่แล้ว อันนี้เราก็ เอามาทางด้านนี้เลยเด้ออาจารย์มาทางด้านนี้เลย วันนี้เป็นวันเดือนเก้าประดับดินเด้อเดือนเก้าดับหอกเก้าประดับดิน อีกครั้งหนึ่งจะเป็นวันเดือนบุญสลากพัดบุญข้าวสาก ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายนก็จะทำพิธีแบบนี้เพื่อส่งดวงวิญญาณให้แก่บรรพบุรุษของเราที่ลงมาแล้วก็จะได้ขึ้นสู่ ปะธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อารัธนาศีลพร้อมกัน มะยังพันเต
สุวิสุลักขณะทายา
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต
วิสุวิสุ
ลักขณะทาย
านิยาจา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตาม
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
เราจะได้กล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร เครื่องไทยทานทั้งหลายเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายบิดามารดา ญาติสนิทมิตรสหายตลอดจนลูกเต้าเหล่าหลานของเราที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ดังนั้นในวันนี้พวกท่านทั้งหลายจงพร้อมกันว่านะโมสามจบ แล้วก็กล่าวตามอาตมาภาพต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะ
น
โม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ตัสสะ โตสัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โม ตัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
อัฏฐบริขารานิ
อัฏฐบริขาวานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ปัจจยทานานิ
ปัจจยทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
อัฏฐบริขารานิ
อัฏฐบริขารานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ปัจจยทานานิ
ปัจจยทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมมากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
การกตานัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
เครื่องอัฐบริขาร
เครื่องอัฐบริขาร
สังฆทาน
สังฆทาน
ปัจจัยทยทาน
ปัจจัยไทยทาน
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
เครื่องอัฐบริขาร
เพื่ออัฐบริขาร
สังฆทาน
สังฆทาน
ปัจจัยทยทาน
ปัจจัยไทยทาน
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาหนึ่ง
อาหนึ่ง
ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศล
ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศล
ไปให้แด่
ไปให้แด่
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ของบิดามารดา
ของบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ตลอดเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดตลอดเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
ขอจงได้มารับ
ขอจงได้มารับ
บุญกุศล
บุญกุศล
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงออนุโมทนา
ในบุญในกุศล ด้วยเทิน
ด้วยเถิด
สุทินัง
สุจินัง
รัสเมธานัง
รัตเวทานัง
อาสวะ
สัง
ขยวหัง
เทวา
โหตุ
โหตุ
อนาคเตกาเล สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
อนุโมทาม
อนุโมทา
ิ
เอาบุญฝาก เอฟ ซี ค่ะ